สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราว วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสามก๊กครับ วรรณกรรมจีนที่ ไม่ใช่แค่เรื่องรบหรือการเมืองนะ แต่มันเป็นเหมือนคลังความรู้เรื่องการอ่านใจคนเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ เป็นวรรณกรรมที่ลึกซึ้งมากจริง
วันนี้เราก็เลยจะมาลองสกัดเอาแก่นเรื่องการอ่านใจคนจากสามก๊กกัน จากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งที่เราไปดูกันมา ทั้งคลิป ทั้งบทความ เป้าหมายก็คืออยากได้เทคนิคที่เอาไปใช้ได้จริง ให้เข้าใจคนรอบตัวเรามากขึ้น อาจจะในชีวิตประจำวัน การทำงานหรือความสัมพันธ์ก็ได้ เหมือนมีทางลัดนิดนึง
ดีเลยค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก
โอเค งั้นเริ่มกันเลยนะครับ ถ้าพูดถึงการเข้าใจคนเนี่ย พื้นฐานสำคัญอย่างแรกเลยในสามก๊กคือเรื่องการสังเกตใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ การสังเกตนี่พื้นฐานมากๆ แต่ไม่ใช่แค่ดูผ่านๆนะคะ คือต้องสังเกตรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ พวกสีหน้า แววตา ท่าทาง หรือแม้แต่น้ำเสียงคำพูดที่เขาเลือกใช้
อืม เหมือนที่เล่าปี่คอยสังเกตโจโฉตลอดเวลา
ประมาณนั้นเลยค่ะ คอยประเมินว่า เอ๊ะ เขากำลังคิดอะไรอยู่ มีเจตนาอะไรซ่อนไว้หรือเปล่า สิ่งที่น่าสนใจนะคะ คือคำพูดเนี่ย บางทีมันก็โกหกได้ แต่พวกภาษากาย หรือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ เนี่ย มันมักจะบอกความจริงออกมาค่ะ แบบว่าเพื่อนที่เคยสนิทจู่ๆเริ่มตีตัวออกห่าง หรือคนที่เคยยิ้มแย้มตลอดทำไมช่วงนี้ดูเฉยชาไป
อ๋อ ครับครับ สัญญาณเล็กๆ พวกนี้มันบอกอะไรได้เยอะกว่าที่คิด
ใช่ค่ะ บางทีมากกว่าคำปฏิเสธตรงๆ เสียอีก
การสังเกตนี้ก็เรื่องหนึ่งนะครับ แต่คนเรามันก็ซับซ้อนเนอะ ในสามก๊กมีเทคนิคอื่นอีกไหมครับ อย่างที่เห็นขงเบ้งใช้บ่อยๆ เรื่องการฟังหรือว่าการใช้ความเงียบ
มีค่ะ มีค่ะ ขงเบ้งเนี่ยตัวอย่างชัดเลยเรื่องการฟังแบบลึกซึ้ง คือเขาไม่ได้ฟังแค่สิ่งที่คนพูดออกมานะคะ แต่พยายามจับให้ได้ว่าอะไรคือสิ่งที่คนนั้นไม่ได้พูด เจตนาจริง ๆ คืออะไรกันแน่
การฟังสิ่งที่ไม่ได้พูด
ใช่ค่ะ แล้วบางทีการนิ่งเงียบไปหรือปล่อยให้อีกฝ่ายพูดไปก่อนเนี่ย มันเหมือนสร้างแรงกดดันเบาๆ ทำให้บางทีเขาก็เผยความรู้สึกหรือข้อมูลสำคัญออกมาเอง เพราะคนส่วนใหญ่จะ รู้สึกอึดอัดกับความเงียบนะคะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ
มีตอนคลาสสิกเลย ตอนขงเบ้งใช้กลเมืองว่าง เจอกับทัพสุมาอี
อ่า ใช่ใช่ ตอนนั้นลุ้นมาก
ขงเบ้งแค่เปิดประตูเมือง แล้วก็นั่งดีดพิณสบายๆบนกำแพง ความนิ่งความสงบนี่แหละค่ะ ที่ทำให้สุมาอี้ระแวง เพราะรู้ว่าขงเบ้งไม่ใช่คนประมาท กลัวว่าจะมีกับดักซ่อนอยู่ สุดท้ายก็เลยถอยทัพกลับไปเอง
โห สุดยอดเลย นี่คือพลังของความเงียบกับการอ่านใจจริง
เหนือกว่าคำพูดเป็นในๆเลยค่ะ
ๆ ฟังดูน่าทึ่งครับ การสังเกต การฟัง การใช้ความเงียบก็ช่วยได้เยอะ แต่ตัวละครในสามก๊กนี่ซับซ้อนจริง ๆ มีวิธีไหนอีกไหมครับ ที่จะช่วยให้เรามองไปถึงธาตุแท้ของคนได้ลึกกว่านั้น
จุดนี้สำคัญมากค่ะ มีหลักการหนึ่งที่น่าสนใจจากในเรื่องเลยคือ ให้ลองสังเกตว่าคนคนนั้นน่ะ เขาปฏิบัติต่อคนที่ด้อยกว่า หรือคนที่ไม่มีอำนาจยังไง
อ๋อ ดูวิธีที่เขาปฏิบัติต่อคนที่ให้คุณให้โทษเขาไม่ได้
ใช่ค่ะ เพราะตรงนี้มันมักจะสะท้อนตัวตนจริง ๆ ออกมา คนที่แบบสุภาพเอาใจเฉพาะกับคนที่มีอำนาจ มีผลประโยชน์ให้เนี่ย อาจจะไม่ใช่คนที่จริงใจจริง ๆ ก็ได้นะคะ
นึกภาพออกเลยครับ
อย่างขงเบ้งเองก็มองเห็นมุมหนึ่งของโจโฉตอนที่โจโฉฆ่าล้างครัวครอบครัวลุงลิวโปเซอร์ เพียงเพราะความระแวงของตัวเอง ทั้งที่เขาอุตส่าห์ช่วยมาแท้
อืม แค่ระแวงก็ฆ่าได้เลย
ๆ หรืออีกอย่างคือดูตอนที่คนเราเจอความกดดัน หรือเจอเรื่องผิดพลาดค่ะ คนที่แบบสติแตกโวยวายโทษคนอื่นไปทั่วเนี่ย ก็อาจจะไม่ใช่คนที่พึ่งได้จริง ๆ ในยามคับขันนะคะ
ครับ ชัดเจนเลยครับเรื่องธาตุแท้ ทีนี้อีกเรื่องที่สำคัญมากๆในสามก๊กเหมือนกันคือความภักดี อันนี้ดูยากนะครับ พิสูจน์กันยังไงดี มีวิธีสังเกตจากในเรื่องไหมครับ
สามก๊กสอนชัดเลยค่ะว่า เวลากับสถานการณ์ที่ยากลำบาก คือเครื่องพิสูจน์ความภักดีที่ดีที่สุด
เวลากับความลำบาก
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะในวันที่เราแบบไม่เหลืออะไรแล้ว ตกต่ำเพลียงพล้ำ คนที่ยังอยู่ข้างๆเราไม่หนีไปไหน นั่นแหละค่ะ คือคนที่มีความภักดีจริง
นึกถึงใครเป็นพิเศษไหมครับ
ๆ จูล่งเลยค่ะ ชัดเจนมาก ตอนที่บุกฝ่าทัพศัตรูเป็นแสนๆคนเดียวเลยนะ เพื่อไปช่วยอาเต๋าลูกเล่าปี่
โอ้โห ตำนานเลยฉากนั้น
ใช่ค่ะ ทั้งๆที่ตอนนั้นทัพเล่าปี่กำลังแตกพ่ายเลย สถานการณ์คือสิ้นหวังมาก แต่จูล่งไปนางเสี่ยงชีวิตเข้าไปช่วย นี่คือความภักดีที่แบบไม่ได้ขึ้นกับสถานการณ์หรือผลประโยชน์อะไรเลยจริง
สุดยอดมากครับ พอฟังแบบนี้แล้ว ทั้งเรื่องการสังเกต การฟัง การดูธาตุแท้ การพิสูจน์ความภักดี บทเรียนพวกนี้จากสามก๊ก มันช่วยเรามองคนได้ทะลุขึ้นจริง ๆ นะครับ อาจจะช่วยให้ไม่ตัดสินใจพลาดเรื่องคน
ๆ แน่นอนค่ะ ช่วยได้เยอะเลย
จะเห็นว่าสามก๊กนี่ บทเรียนทางจิตวิทยาเขาลึกซึ้งจริง ๆ นะครับ ผ่านมานานแค่ไหนก็ยังเอามาปรับใช้ได้ตลอด
ใช่ค่ะ คลาสสิกตลอดกาล
แล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่ มันบอกอะไรเราบ้างครับ เราได้วิธีอ่านใจคนอื่นจากสามก๊กมาเยอะเลย
แต่พอมองมุมนี้มันก็มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจย้อนกลับมาเหมือนกันนะคะ
ครับคำถามอะไรครับ
คือขณะที่เราพยายามจะเข้าใจคนอื่นเนี่ย แล้วตัวเราล่ะ เราเข้าใจใจตัวเองดีแค่ไหน
อือหือ โดนเลยครับ
เราเคยลองสำรวจ แรงขับลึกๆ ความอยากได้อยากมีหรือว่าจุดอ่อนในใจเราเองบ้างไหมคะ จุดอ่อนที่อาจจะพาเราไปสู่ความผิดพลาดได้ เหมือนอย่างกวนอูที่สุดท้ายก็พลาดท่าเพราะความหยิ่งทะนงในตัวเองเกินไป
หรืออย่างลิโป้ที่ชีวิตพังเพราะความโลภความไม่รู้จักพอ
ใช่เลยค่ะ บางทีการหันกลับมาทำความเข้าใจตัวเอง อาจจะเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่เราได้จากการเจาะลึกสามก๊กครั้งนี้ก็ได้นะคะ
เป็นมุมมองที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับ สุดท้ายแล้วการเข้าใจตัวเองอาจจะสำคัญไม่แพ้การเข้าใจคนอื่นเลยจริง ๆ